ไม่ใช้สลิปเงินเดือน ขอแค่มีเงินโอนเข้าบัญชีเนี่ยก็มีสิทธิ์รู้ผลไวสุด สิบ นาที อัปเดตสินเชื่อ Money Thunder กันนะครับ คลิปนี้จะมาอัปเดตสินเชื่อ Money Thunder นะครับว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะ ซึ่ง Money Thunder เนี่ยเป็นของบริษัท Abacus Digital นะครับ อยู่ในกลุ่มบริษัท เอ็กซ์ ซี บี เอ็กซ์ นะครับ หรือพูดง่ายๆกันไทยพาณิชย์อ่ะ เออ รู้จักใช่ไหม เอส ซี บี ไทยพาณิชย์อ่ะ ธนาคารสีม่วงๆที่เรารู้จักกันนั่นแหละครับนะ โดยจุดเด่นของตัวนี้นะครับที่อยากจะแนะนำเลยนะคือเนี่ยสมัครง่ายแค่ทำตามขั้นตอนไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็จบนะโอเคปะเออเขาค่อนข้างจะเขียนละเอียดพอสมควรเลยแหละใครที่ไม่ชอบคุยกับคนอื่นนะครับอยากสมัครคนเดียวอยากจะทำทุกอย่างคนเดียวจนจบในแอปพลิเคชันเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะ Introvert ชอบแน่นอนนะครับอนุมัติไวภายใน สิบ นาทีนะครับแต่บางคนอาจจะนานนะครับถ้าเกิดว่าพิมพ์ช้านะแต่ถ้าเกิดคุณรับเงินธรรมดาคุณไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยประวัติคุณดีทุกอย่างเลยนะผมบอกเลยนะครับสิบนาทีก็รู้แล้วเออไม่ต้องมีสลิปเงินเดือนก็ได้นะครับนะถึงมีเขาก็ไม่เอานะเพราะว่าในแอปพลิเคชันเนี่ยไม่มีให้ใส่โอเคป่ะเออแล้วก็กู้ได้ทุกอาชีพนะครับเพราะไม่มีสลิปเงินเดือนไงขอให้คุณมีรายได้เข้าบัญชีธนาคารเก้าบัญชีที่เขาบอกไว้และถ้าเกิดว่าคุณเลือกเป็นสินเชื่อหมุนเวียนเนี่ยสามารถเบิกเงินได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงผ่านแอปพลิเคชันเลยนะคือเบิกเมื่อไหร่ก็ได้นะแต่บอกนิดนึงนะครับช่วงประมาณห้าทุ่มถึงตีหนึ่งเนี่ยเลี่ยงได้เลี่ยงอย่าสมัครอย่าเบิกเงินอย่าทำอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าแอปธนาคารเนี่ยเขากำลังรีอะไรประมาณนี้อยู่อะเอออย่าไปทำอะไรดีกว่าจะดีที่สุดนะครับและที่สำคัญนะครับกู้ที่ไหนนะครับเพราะว่าสมัยนี้มิจฉาชีพเยอะมากๆเลยนะครับบอกเลยนะครับว่า Money Thunder เนี่ยกู้ได้ที่เดียวนะครับก็คือที่แอปพลิเคชันนี้นะครับใครจะกดเข้าไปหาแอปพลิเคชันใน App Store Play Store ก็ได้นะครับหรือถ้าเกิดจะขอบคุณมากๆเลยนะกดลิงก์นี้ก็ได้นะครับ problem money dot click slash money thunder นะครับอันนี้ก็จะพาเข้าไปใน App Store แล้วก็ให้คุณโหลดนะครับนะหรือว่าคุณกดลิงก์เนี้ยมันก็จะพาเข้าไปแอปพลิเคชันที่คุณโหลดมาแล้วก็ได้เหมือนกันนะครับนะก็จะขอบคุณมากๆเลยนะ <laughs> ก็ค่าขนมนิดนึง <laughs> แล้วก็อีกนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากไปดูรายละเอียดนะครับเว็บไซต์เขามีนะแต่สมัครไม่ได้นะครับถ้าเกิดคุณจะสมัครเนี่ยต้องไงก็ต้องสมัครในแอปพลิเคชันนะเนี่ยเว็บไซต์ money thunder dot com นะครับก็แน่นอนนะไม่ต้องคุยกับใครไม่ต้องไปคุย ไลน์ Facebook TikTok นะครับไม่ต้องโอนเงินก่อนนะครับสินเชื่อของจริงไม่ต้องโอนเงินก่อนไม่ต้องโอนค่าธรรมเนียมไม่ต้องโอนเพื่อเปิดวงเงินไม่ต้องอะไรเลยนะครับนะจำไว้เลยนะสินเชื่อของจริงเนี่ยไม่มีการโอนก่อนโดยเด็ดขาดนะครับระวังมิจฉาชีพด้วยนะครับหลายๆครั้งเนี่ยโฆษณาสินเชื่อของจริงเนี่ยโดนมิจฉาชีพก็เอาไปใช้นะต้องระวังตรงนี้ด้วยก็อย่างที่บอกถ้าไม่คุยผ่าน ไลน์ ไม่คุยผ่าน Facebook ไม่โอนเงินก่อนไม่จ่ายเงินก่อนแค่เนี้ยคุณเลี่ยงมิจฉาชีพได้แล้ว เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะเอออย่าไปโหลดแอปอะไรมั่วซั่วด้วยนะเออแล้วถ้าเกิดใครเจอมิจฉาชีพก็ไม่ต้องตกใจนะครับมันเจอทุกคนแหละเออก็แค่บล็อกเลิกคุยอย่าไปคุยแค่นั้นเองนะเดี๋ยวเขาก็เลิกโทรเพราะเขารู้แล้วว่าเราฉลาดนะถ้าเกิดว่าเรายังแบบไปคุยกับเขายังไปเล่นกับเขาอย่างเงี้ยบางทีเราจะกลัวเองก็ได้นะก็เป็นว่าไม่ต้องสนใจนะ เขาขู่เราเพราะเขาทำได้แค่ขู่นะครับเขาไม่สามารถทำอะไรเราได้นะใครมีปัญหากู้ไม่ผ่านทำไงดีแนะนำสินเชื่อให้หน่อยนะครับนะก็สามารถกดที่ลิงก์นี้ได้เลยนะครับอยู่ใต้คลิปเหมือนกันนะก็ผมทำเว็บไซต์สำหรับตอบคำถามนะครับคุณก็ลองอ่านดูแล้วคุณก็ลองตอบดูนะว่าเออคุณเป็นยังไงคุณต้องการยังไงบ้างนะก็มันช่วยเหลือได้จริงๆนะครับคือผมมีคำถามจากทางบ้านเยอะมากนะครับคือต้องบอกตรงนะเมื่อก่อนผมตอบคำถามตลอดเวลาเลยมีช่วงหนึ่งผมเปิดไลน์ให้ตอบคำถามด้วยนะแต่ตอนนี้ผมไม่ไหวแล้วจริงๆเพราะว่ามันเยอะเยอะมากและอย่างที่สองคือ ก็มีลูก <laughs> ต้องขอโทษด้วยนะครับคือเราเริ่มมีภาระมากขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วเราไม่สามารถเอาเวลาเนี่ยไปให้ท่านผู้ชมได้เหมือนเดิมนะครับ ก็ก็ขอโทษด้วย <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะฮะก็หลายๆคนอาจจะผิดหวังนิดหน่อยนะ ก็ขอโทษจริงๆนะครับอย่างที่เห็นนะตอนนี้ผมไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยนะก็เป็นว่านะครับสนใจสินเชื่อหรือเรื่องการเงินอื่นเนี่ยก็ฝากกดติดตามช่องนี้เลยนะครับนะก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับและคลิปนี้ทำช่วงประมาณเดือนมีนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับอนาคตอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะก็ขอโทษด้วยกันและกู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนใหม่นะครับสินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยดอกเบี้ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะและสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ดอกเบี้ย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะเอ๊ะทำไมมันดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นเอ๊ะทำไมมีนาโนไฟแนนซ์โผล่มาด้วยนะครับตัวเนี้ยมันมีรายละเอียดอยู่มาฟังกันนะครับสินเชื่อ Money Thunder นะครับก็จะเป็นสินเชื่อที่เราเลือกได้ว่าเราจะขอเป็นวงเงินหมุนเวียนหรือเงินก้อนลงค่าบัญชีนะครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะคือคลิปยาวนิดนึงแล้วกันแต่ผมเข้าใจไงคือทุกคนไม่ได้ดูทุกคลิปที่ผมเคยพูดถึงอ่ะดังนั้นผมก็คิดว่าเราน่าจะต้องลงรายละเอียดมากขึ้นทุกคลิปนะครับนะ วงเงินหมุนเวียนนะครับคือเราต้องการเงินเมื่อไหร่ปั๊บเรากดในบัญชีเข้าแอปพลิเคชันปุ๊บเรากดตุ๊ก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 เงินก็เข้าบัญชีได้เลยโอเคปะ ถ้าเกิดวันนี้เรายืมมาพรุ่งนี้เราคืนปั๊บเราก็โดนดอกเบี้ยหนึ่งวันเออเข้าใจไหม แสดงว่าถ้าเกิดว่าใครต้องการเงินบ่อยๆใครต้องการแบบเอ้ยช่วงสิ้นเดือนอย่างเงี้ยเงินไม่ค่อยพอขาดไปสองวันอย่างเงี้ย คุณอยากได้เงินก้อนมานิดนึงอยากได้เงินสดมานิดนึงเงี้ยคุณก็แค่เข้าแอปพลิเคชันกดยืมมาพอเงินเดือนคุณออกปั๊บคุณก็กดคืนเงินได้เลยเนี่ยคือวงเงินหมุนเวียนนะครับซึ่งข้อดีคือตรงนี้ นะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราสามารถคืนเมื่อไหร่ก็ได้ด้วยนะครับเพียงแต่ว่าทุกหนึ่งเดือนอ่าทุกรอบบิลแล้วกันทุกรอบบิลเนี่ยคุณต้องจ่ายคืนอย่างน้อยอ่ะ สองเปอร์เซ็นต์ ของเงินต้นดอกดอกเบี้ยนะครับนะถ้าประมาณแล้วกันตีเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันคุณยืมมา หมื่น บาทอ่ะอย่างน้อยๆคุณคุณจะต้องจ่ายเดือนละประมาณห้าร้อยบาทเป็นขั้นต่ำทุกเดือนนะครับนะและผมแนะนำให้คุณจ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่คุณยืมมานะครับอย่างเช่นคุณยืมหมื่นหนึ่งเนี่ยคุณจ่ายเดือนละพัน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  สิบเปอร์เซ็นต์ ไงพัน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 อ่ะ ไม่เกินหนึ่งปีหนี้หมดเหลือศูนย์เลยจบเลยนะครับนะมันง่ายกว่าถ้าเกิดว่าคุณจ่ายทีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือจ่ายต่ำกว่านั้นจ่ายขั้นต่ำเลยเนี่ยมันมันเหนื่อยโอเคป่ะมันเหนื่อยส่วนเงินก้อนโอนเข้าบัญชีนะครับนะก็คือเรารับเงินครั้งเดียวแล้วแล้วก็เออเอาเงินอะมาใช้เลยนะอย่างเช่นไปซื้อคอมพิวเตอร์ซื้อมือถืออะไรพวกเนี้ยเรารับเป็นเงินก้อนจะดีกว่านะซึ่งพวกเนี้ยเขาก็จะให้เลือกเลยว่าคุณต้องการผ่อนกี่เดือนนะอย่างเช่นคุณต้องการเงินก้อน หนึ่งหมื่น บาทคุณผ่อนสิบสองเดือนคุณต้องจ่ายเดือนละประมาณ เก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท หรือ หนึ่งพัน บาทไม่เกินเนี่ยเออพอคุณจ่ายครบปั๊บหนี้หมดจบเลย แต่ถ้าเกิดคุณจ่ายเพิ่มไปเดือนละ สองพัน บาท โอเคปะเดือนละ สองพัน บาทเนี่ยคุณอาจจะหนี้หมดภายในประมาณ ห้า เดือนด้วยซ้ำนะเพราะว่าดอกเบี้ยมันเป็นลดต้นลดดอกนั่นเองนะครับก็จะมีตัวอย่างให้ดูเพิ่มเติมนะครับเข้าไปดูในเว็บเขานะเนี่ยก็จะมีเขียนว่ากู้ หนึ่งหมื่น บาทผ่อน หกสิบ เดือนน่ะจ่ายเดือนละ สามร้อยสี่สิบสองจุดสอง บาทนะครับวงเงินสูงสุด หนึ่งล้านบาทนะครับแต่อย่าเพิ่งดีใจไปนะฮะมันขึ้นอยู่กับรายได้ของเรานะถ้าเกิดรายได้เราน้อยเนี่ยมันก็ก็น้อยโอเคนะขอโทษด้วยนะครับนะพูดตรงๆโดยตามกฎธนาคารแห่งประเทศไทยนะฮะ รายได้ มากกว่า สามหมื่น บาทเนี่ยคูณห้าเท่าคุณมีรายได้ สามหมื่น คุณได้สูงสุดอะแสนห้าสำหรับหนึ่งธนาคารโอเคป่ะแต่ถ้าเกิดคุณรายได้ต่ำกว่า สามหมื่น อ่ะคุณได้แค่ หนึ่งจุดห้า เท่านะอย่างเช่นคุณรายได้ สองหมื่น อ่ะคุณได้วงเงิน สามหมื่น ดูไม่ค่อยแฟร์นะผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่หรอก แล้วถ้าเกิดว่ามันมีคือผมก็เห็นเจ้าหนึ่งเขาเขียนนะฮะแต่ไม่ใช่เจ้านี้นะเจ้าอื่นนะเขาเคยบอกว่าถ้าเกิดรายได้ต่ำกว่าหมื่นเนี่ยเขาให้วงเงินประมาณ ศูนย์จุดแปด ก็คือ แปดพัน บาทนะแต่ก็ต้องเข้าใจนิดนึงนะครับถ้าเกิดรายได้คุณน้อยเนี่ยรายจ่ายมันส่วนใหญ่มันต้องมีรายจ่ายระดับหนึ่งอยู่อะถ้าเกิดว่าคุณไปกู้อะเออโอกาสที่ธนาคารเขาจะไม่ได้เงินคืนมันเยอะไง เขาก็เลยต้องระวังด้วยการกดวงเงินเรานั่นเองนะครับนะ ดอกเบี้ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีสำหรับสินเชื่อส่วนบุคคลและ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีสำหรับ Nano Finance นะครับซึ่งถ้าเกิดใครมีรายได้จากงานประจำนะครับส่วนใหญ่อะก็คือรายได้ที่มันเข้าแค่เดือนละครั้งอะคุณอาจจะได้รับดอกเบี้ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นรายได้อิสระคือรายได้ที่แบบเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเดี๋ยวเข้าเข้ามาแบบไม่ตรงกันแต่เข้ามาเรื่อยๆอะไรเงี้ยเขาจะเห็นว่าคุณเป็นอาชีพอิสระนึกออกใช่ไหมคือ statement มันไม่เหมือนกันอะมนุษย์เงินเดือนรายได้เข้าครั้งเดียวอาชีพอื่นๆรายได้อาจจะเข้า เดือนละห้าครั้งเดือนละสิบครั้งหรือวันละยี่สิบครั้งก็ได้ นะถ้าเกิดเราขายของอ่ะอันเนี้ยคุณก็จะโดนดอกเบี้ย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับนะซึ่งดอกเบี้ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ย กู้ หนึ่งหมื่น จ่ายดอกเบี้ยวันละเจ็ดบาทนะครับโอเคปะ เออวันละเจ็ดบาทนะกู้หมื่นจ่ายเจ็ดบาทถ้าดอกเบี้ย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ยกู้หมื่นจ่ายวันละสิบบาทนะ ถ้าเกิดว่าคุณไปกู้นอกระบบ คุณกู้ หนึ่งหมื่น คุณจ่ายวันละหนึ่งร้อยบาทนะมันแพงกว่ากันเยอะนะครับจากเจ็ดบาทสิบบาทนะขึ้นมาเป็นร้อยบาทแล้วนะครับคิดดีๆแล้วกันนะคือดอกเบี้ยนอกระบบอ่ะผมบอกนะมันจะมีพวกคอมเมนต์มาบอกว่าเฮ้ยกู้ในระบบกู้ไม่ได้หรอกกู้นอกระบบง่ายกว่าคือไอ้พวกเนี้ยที่มาบอกกู้นอกระบบง่ายกว่าเนี่ย คือมันน่ะเป็นคนปล่อยกู้เออไอ้คนที่เคยกู้นอกระบบและแก้หนี้ได้นะครับเขาจะไม่แตะนอกระบบอีกเลยอ่ะให้คอขาดบาดตายก็ไม่เอาอ่ะเพราะว่ามันแพงมากนะคุณกู้แค่แค่ร้อยวันอ่ะคุณโดนดอกเบี้ยเท่ากับเงินต้นแล้วอ่ะแล้วจ่ายไปดอกเบี้ยไม่ลดด้วยเออคิดเองกันนะผมก็บอกได้แค่นี้แหละเพราะว่าสินเชื่อในระบบทุกตัวเลยเนี่ยอย่าง Money Thunder เนี่ยคุณจ่ายเงินต้นไปแล้วเนี่ยดอกเบี้ยลดลงเลยนะครับผ่อนนานสุดหกสิบเดือนนะแต่ส่วนตัวผมแนะนำว่าอย่าผ่อนเกินยี่สิบสี่เดือนเพราะว่าผ่อนเกินยี่สิบสี่เดือนขึ้นไปเนี่ยมันจะเป็นภาระผูกพันนานมากเลยห้าปีอะมันมันเหนื่อยนะเออ แล้วก็ยิ่งผ่อนนานเนี่ยรายจ่ายต่อเดือนมันยิ่งลดด้วยนะครับ เช่นปกติคุณผ่อนหนึ่งปีใช่ป่ะ คุณเลื่อนเป็นผ่อนห้าปีอ่ะ คุณผ่อนนานขึ้นห้าเท่าอ่ะ แต่ค่าใช้จ่ายที่มันลดลงมันลดลงแค่ประมาณสามเท่าอ่ะ เออ มันลดลงน้อยกว่านั้นอ่ะ ก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เพราะว่ามันโดนดอกเบี้ยไง และที่ผมแนะนำอีกอย่างหนึ่งคือ ถ้ามีเงินรีบโปะรีบปิดก็จะดีมากๆเลยนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณกดเงินเป็นวงเงินนะครับ ก็จะให้จ่ายขั้นต่ำ สองเปอร์เซ็นต์ ตามที่ผมบอกไว้เลยนะ แล้วก็อีกนิดนึงนะสำหรับวงเงินที่คุณกดนะครับ ถ้าเกิดว่าทุกวันเนี้ยคุณเริ่มจ่ายขั้นต่ำทุกเดือนนะ สัก สองสาม เดือนเนี่ยแสดงว่าคุณแย่แล้วนะครับ อย่าลืมนะครับหนังสือเล่มที่ผมแนะนำไปเนี่ยมันช่วยคุณได้นะครับนะสำหรับคุณสมบัติของคนที่สนใจสินเชื่อ Money Thunder นะว่าเป็นสัญชาติไทยอายุ ยี่สิบถึงหกสิบห้า ปี ประกอบอาชีพอิสระค้าขาย หรือว่าเป็นพนักงานประจำนะครับ ข้อมูลการสมัครนะก็จะมีบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ และตัวนี้สำคัญมากเลยนะ statement ย้อนหลัง หก เดือนนะที่ได้จากแอปธนาคารนะครับ ซึ่งรองรับถึง เก้า ธนาคารเลยนะ เออ เก้า ธนาคารเนี่ยก็จะมีกสิกรไทย กรุงไทย กรุงเทพ กรุงศรี ที ที บี ไทยพาณิชย์ ออมสิน ธกส ธอส นะครับสำหรับคนที่กู้ไปแล้วแล้วไม่ผ่านนะครับ ก็แนะนำให้ไปดูที่ลิงก์ใต้คลิปผมนะ ผมมีคำตอบให้คุณอยู่นะ แต่ว่าคุณอาจจะต้องเข้าไปอ่านแล้วเข้าไปกดกดนิดนึงนะครับนะ แล้วก็บางคนเนี่ยกู้เสร็จแล้วไม่ได้รับแจ้งผลอนุมัติเนี่ยบอกเลยนะครับ ส่วนใหญ่คือสมัครยังไม่เสร็จนะครับ บางคนนึกว่าสมัครเสร็จแล้วเฮ้ยสมัครยังไม่เสร็จ คุณลองเข้าไปดูหน่อยนะว่าคุณสมัครเสร็จหรือยังนะครับนะ แล้วก็เอกสารส่งไม่ได้นะครับสำหรับแอป Money Thunder เนี่ยเขาให้ส่ง e-statement เท่านั้นนะครับ คือเราต้องมีแอปธนาคารในเครื่อง และขอ statement จากแอปธนาคาร เพื่อที่จะส่งให้เขาเท่านั้นนะครับนะ เราไม่สามารถถ่ายรูปส่งได้ โอเคเนาะ แล้วถ้าเกิดใครส่งเอกสารไม่เป็นนะครับ คือผมก็เคยทำคลิป สอนเรื่องนี้อยู่ แต่ด้วยความที่ว่าโทรศัพท์อ่ะมันมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อมากเลยนะฮะ โดยเฉพาะ Android มันเยอะมากเลยอ่ะ มันไม่เหมือนกันสักเครื่องเลยนะครับ ดังนั้นผมแนะนำว่าหาคนที่เชื่อใจได้ ให้เขาช่วยส่งเอกสารจะดีที่สุดนะครับนะ แล้วก็อย่าไปให้อย่าไปอย่าไปดูในในกลุ่ม Facebook อะไรพวกนี้มันจะมีพวกรับจ้างส่งเอกสาร รับจ้างสมัครอะไรพวกนี้อย่าไปทำอย่างนั้นนะฮะไม่ดีไม่ดี เอาข้อมูลสำคัญของเราเนี่ยไปให้เขานะฮะบางทีเขาไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะคือคุณจะสมัครเองคุณก็สมัครผ่านอยู่แล้วอ่ะเขาไปสมัครให้คุณแล้วเขาก็ขอค่านายหน้าไป สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะคุณกู้มาแสนนึงเขาขอไป สองหมื่น อ่ะเออแบบเสียดายนะฮะนะ ว่าบอกตรงว่าทำเองนะฝึกหน่อยนิดนึงไม่งั้นก็ถ้าอยากจะให้เงินเขาจริงๆก็ลองถามลูกหลานดูก็ได้เออให้ลูกหลานทำให้ให้เพื่อนทำแล้วก็ให้เงินเขาไปก็ยังดีนะครับนะอย่างน้อยๆอ่ะเราเอาเอกสารที่สำคัญของเราอ่ะให้กับคนที่เรารู้จักให้กับคนที่เราเชื่อใจได้จะดีกว่านะครับนะแต่เชื่อผมทำเองดีที่สุดนะก็สำหรับสินเชื่อ Money Thunder นะก็จะประมาณนี้เลยนะครับนะสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับใครสนใจเนี่ยก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับและสุดท้ายนะครับก็กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวดอกเบี้ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีสำหรับสินเชื่อส่วนบุคคลและดอกเบี้ย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีสำหรับ Nano Finance นะครับขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย